สวัสดีครับ สมาชิก พี่น้องผองเพื่อนทุกท่านครับ วันนี้เป็นอีกวันหนึ่งนะที่พ่อใหญ่มหานำเอาพระสมเด็จวัดระฆังนะ เป็นพระสมเด็จที่สร้างในยุคปลายนะครับองค์นี้บล็อกพิมพ์ของช่างหลวง สิทธิการโยธารักษ์นะ เราเห็นพระสมเด็จวัดระฆังในยุคปลายเนี่ย บางครั้งเราก็จะไปเจอ มวลสารที่เป็น เนื้อตะไบเงินตะไบทอง เม็ดพระธาตุ หรือแม้กระทั่งอัญมณีติดอยู่ในองค์พระก็มีแต่ไม่มากนะ นิดหน่อย ถ้าเป็นสาย อนุรักษ์นี่โอ้โหใช่เลยนะ ศึกษาค้นคว้าสะสม ตามตำราเลย แต่ถ้าหากว่าเป็นสายพาณิชย์เนี่ยเขาก็จะ ไม่ไม่มองไม่เช่าหานะเลื่อนผ่าน ไม่จริง หลงป่าออกทะเล <laughs> ไปเลยนะแต่นั่นแหละนะ เราไม่ว่ากันนะเพื่อนสมาชิกชอบ ชอบแบบนี้ทรงนี้ก็ ก็ดู ไม่ชอบแบบนี้ไม่ชอบทรงนี้ก็ก็เลื่อนผ่านนะเพื่อนสมาชิก นะก็เลื่อนผ่าน เอาเป็นว่า เราศึกษาพระ สมเด็จวัดระฆังเนี่ย เราต้องมีข้อมูลนะสรุปนะสรุปเลยว่าเราต้องมีข้อมูลไม่มากก็น้อยนะเพื่อนสมาชิก จะถูกจะแพงท่านจะต้องมีข้อมูลนะ ต้องอ่านต้องศึกษาต้องสัมผัส ได้หลาย มิตินะ ไม่ใช่ว่าเรามีเงินแล้วจะจะได้พระแท้นะ การหลอกการ การหลอกนะการหลอกการ คืนเงินการ ไม่จริงใจต่อ ผู้ ผู้ซื้อเนี่ยมีนะเพื่อนสมาชิกยิ่งเขามีแบรนด์ติดตัวมีชื่อเสียงนำทางเนี่ยหนักเลยนะ ดังนั้นเพื่อนสมาชิกท่านใดที่ที่มีเงินนะ เราอย่าเพิ่ง เราเราอย่าเพิ่งด่วนตัดสินใจ ศึกษาเพื่อนฝูงศึกษาครูบาอาจารย์ศึกษาผู้รู้ยิ่งปัจจุบันเนี่ยเรามีข้อมูลแบบง่ายมาก ท่านมีมือถือท่านอยากรู้เรื่องแล้วท่านกดกดเข้าไปถามกันเลยนะ ถามในมือถือท่านเนี่ยเขาจะตอบให้หมดทุกชมรมทุกสมาคมนะ ดังนั้นพระแท้นี่แท้แท้แบบไหนในในความรู้สึกของท่านนะ ถ้าท่านรู้ท่านสามารถตัดสินใจท่านสามารถเรียนรู้จากสายตาท่านได้นี่ท่านเช่าเลยนะ เช่าเลยเพราะว่าพุทธคุณสิบล้านกับพุทธคุณสิบบาทนี่เท่ากัน ซื้อพระสมเด็จวัดระฆังบางองค์องค์ละสิบบาทท่านอาจจะเคยเจอนะ เป็นพระแท้นะองค์ละสิบบาท กับที่เขาขายกันพระแท้องค์ละสิบล้านนี่ถ้าหากว่าที่พูดมานี้เป็นจริง สิบบาทก็แท้สิบล้านก็แท้นี่พุทธคุณเท่ากันนะเพื่อนสมาชิกอันนี้เอา เป็นว่า มุมมองตรรกะในองค์พระสมเด็จวัดระฆังให้เพื่อนสมาชิกได้ได้เห็นก่อนนะ ได้เห็นก่อนตามนี้เพื่อนสมาชิกดูดูองค์นี้นะ อันนี้ก็เป็นอีกองค์หนึ่งที่พ่อใหญ่มหาได้ นำมาครอบครองนานแล้วนะเพื่อนสมาชิกนี่ เราดูสีผิวเราดูวรรณะของท่านนะ ฐานแรกเนี่ยโอ้เป็นคมขวานนะโบราณท่านว่าเป็นคมขวานเห็นไหม ด้านด้านใต้ slope ลงด้านบน slope ขึ้นนี่แหละตรงกลางจะเป็นคม เหมือนคมขวานเลยนะ แล้วก็ ปลายพระบาทตรงนี้ก็จะตรงกับข้อศอกแขนตรงนี้เห็นไหมเพื่อนสมาชิก แล้วก็ข้อศอกแขนตรงนี้ต้นเหมือนกับ จะหักแบบ สามร้อยองศาเลยนะ <laughs> แบบไม่ค่อย slope ลงนะแต่เป็นการหักมุมเลยเนี่ยองค์เนี้ย เป็นการหักเลยนะ มุมแขนตรงนี้นะ แล้วก็เส้นบังคับพิมพ์นี่นะครับยิงทอดยาวลงมา ได้ตรงกลางระหว่างแขนนี่เห็นไหมเพื่อนสมาชิกนี่ ตรงกลางระหว่างแขนนี้ เราก็จะเห็นพื้นพระเห็นไหมครับพื้นพระเนี่ย ก็จะ มีความคล้ำนะ คล้ายกับเป็น เรียกว่า เป็นสนิมนะสนิมเหล็ก เกิดขึ้นในองค์พระนี่คือด้านหน้า ด้านหลังก็ไม่แตกต่างกันเห็นไหมเพื่อนสมาชิก เราดูใกล้ๆเราจะเห็นเป็นเหมือนกับมีเส้น สบายเงินสบายทองติดอยู่นะในองค์พระ ดูขอบข้างเขาก็จะไม่ไม่คมเท่าไหร่ก็จะ ก็จะมนทื่ออย่างนี้นะเพื่อนสมาชิก นี่ ด้านข้างด้านหลัง เดี๋ยวจะให้เพื่อนสมาชิกดู ดูแบบใกล้ๆนะ ดูแบบใกล้ๆด้วยกล้องขยาย กล้องขยายก็ ขยายสิบเท่านะเพื่อนสมาชิก ขยายสิบเท่าก็พอ พอได้รู้นะ พอได้รู้พอ พอได้เห็นนะ ถึงแม้ว่าจะไม่ไม่ชัดมากแต่ว่า ให้เพื่อนสมาชิกได้ ได้เห็นเนี่ย เห็นไหมครับ ดูเนื้อนี่โอ้โห อย่างที่พระยมหาบอกนะพระแท้ราคาสิบล้านกับพระแท้ราคาสิบบาทเนี่ย พุทธคุณเท่ากันนะ เพื่อนสมาชิก ดูพระอุระท่านเห็นไหมครับดู วรรณะท่านนะ พ่อใหญ่มหาจะส่อง สัมผัสดูวรรณะ พระเนี่ยเป็นอันดับแรกนะ ยี่สิบเอ็ดวรรณะที่ครูเตรียมเอาไว้ได้กล่าวไว้พ่อใหญ่มหาก็นำมาลงแล้วนะ นำมาลงนำมาส่องนำมาพิสูจน์ให้เพื่อนสมาชิกได้เห็นแล้วในในช่องนี้แหละ ช่องมหาส่องพระบ้านนี่แหละประมาณเกือบหลายพันคลิปนะ หลายพันคลิปที่พ่อใหญ่มหานำมาลง เพื่อนสมาชิกอยากดูอยากรู้เรื่องอะไรนี่ลองพิมพ์ search เข้าไปในในช่องมหาส่องพระบ้านนะโอ้จะขึ้นให้นี่โอ้เป็นตาลายเลยนะ <laughs> แล้วต้องก็เลือกดูนะ ซ้ำกันบ้างเหมือนกันบ้างคล้ายกันบ้างนะ ท่านท่านก็เลือกดูเอานะ ถูกใจก็ดูไม่ถูกใจก็เลื่อนผ่านแค่เข้าไปคลิกดูม้วนดู หันดูนะ ส่องดู เป็นองค์ความรู้นะ ดูเนื้อไกลๆก็จะประมาณนี้แต่ถ้าเราดูเนื้อใกล้ๆนะ ลองลองส่องให้เพื่อนสมาชิกได้ดูเนื้อใกล้ๆก่อนนะ เมื่อกี้ดูไกลๆแล้วมาดูเนื้อใกล้ๆนี่อย่างนี้นะ เนี่ยเป็นคราบ เป็นคราบเหมือน เหมือนดินเหมือนดินในหน้าฝนเลยนะเลนนะเหมือนเลนในหน้าฝนเห็นไหมครับ ฝ้าขาวๆนั้นก็เกิดจากปูนเปลือกหอยนะ ปูนเปลือกหอยเนี่ยถูกขมิ้นแล้วแดงก็มีเหลืองก็มีนะ ดังนั้นพ่อใหญ่มหาก็พิสูจน์ให้แล้วว่า พระแท้ต้องเหลืองพระไม่แท้แดงอย่างนี้ก็ก็ยังไม่เป็นข้อยุตินะเพื่อนสมาชิกเพราะมี มุมแดงเขาก็มีข้อหักล้างมาก็มีเหตุผล มุมเหลืองโต้กลับก็สมควรแก่เหตุ <laughs> มีเหตุผลดังนั้นก็เราจะได้ด่วนตัดสินใจก็เอาเป็นว่าท่านท่านศึกษาแบบไหน ท่านอยากรู้เรื่องอะไรนะพ่อใหญ่มหาบอกไว้หมดแล้วนะก็สรุป พระแท้เนี่ยมันต้อง ต้องแท้หลากหลายแท้มีองค์ประกอบนะ แท้ตามจริงนะไม่ได้แท้หรือไม่แท้ตามลมปากของใครนะ แท้ตามความจริงนะเพื่อนสมาชิกดูดูเนื้อเขานะ อย่างเงี้ย เห็นไหมครับเนื้อเขาเราเห็นนะเรารู้เราสัมผัสได้แบบนี้ โอเคเลยนะครับนี่ ดูซุ้ม ดูเกตนะ ดูเกตสะบัดดูเนื้อเขานี่ อย่างนี้ไม่ได้เรียกว่าหยาบกระด้างนะคือเขาจะนุ่ม นุ่มแน่นแห้งแกร่งนะ นุ่มแล้วก็แน่นแล้วก็แกร่ง เพื่อนสมาชิกดู ดูแล้วก็ สัมผัสดูแล้วก็ศึกษาตามนี้นะ เป็นพระที่แบบ หายากนะเพื่อนสมาชิกอย่างเนี้ย หายาก หายากในมุมมองของเรานะ ดูผิวดูวรรณะของท่านนะโอ้โหแบบ เห็นเนี่ย วางไม่ลงนะเวลาส่องนะเพื่อนสมาชิกเนี่ย เห็นแล้ววางไม่ลง อยากส่องอยากสัมผัสอยากจับอยู่เรื่อยๆนะ นี่คือด้านหลังนะเพื่อนสมาชิกที่มี ตะไบเงินตะไบทองติดอยู่นะคือเขาฝังอยู่ในเนื้อพระเลยนะ ที่พ่อใหญ่มหาได้บอกข้างต้นนะ เห็นไหมครับนี่ งามคลาสสิก เป็นแร่ เป็นแร่ที่หายากนะ ถ้าว่าไปแล้วสิ่งเหล่านี้เพื่อนสมาชิกเป็นมวลสารที่หายาก อันนี้คือพระสมกอ อันนี้ก็เป็น ดินสอพองเหลืองนะ เนี่ยขณะเดียวกันเราก็จะเห็นเป็นเม็ด เม็ดพระธาตุนะ ใสเป็นหินเลยนะ เพื่อนสมาชิกเนี่ยฝังอยู่ในเนื้อพระ งดงามมากเลยนะเพื่อนสมาชิก ส่องสัมผัสดูศึกษา เราจะเห็น รอบขอบ สบายเงินสบายทองเนี่ยเขาก็จะเห็นเป็นแบบ แคลไซต์ขึ้นนะ แคลไซต์ขึ้น ติดอยู่ในองค์พระนะ เพื่อนสมาชิกเห็นไหมครับนี่เห็นเห็นเม็ดเม็ดพระธาตุเห็นไหมครับ อันนี้อยู่ด้านหลังนะเพื่อนสมาชิก เราจะเห็นเป็น คล้ายกับเป็น โลหะ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งนะทองเหลือง ที่สมัยฝั่งธนย่านพานนกนะจะมีโรงหล่อ เมื่อทราบว่า สมเด็จโตท่านเอาเศษทองเหลืองที่เขาก่อรูปเป็นเครื่องจตุภัณฑ์เครื่องราชอิสริยาภรณ์หรือว่าพระพุทธรูป ในสมัยนั้นนะ ทองเหลืองที่เขาขัดที่เขาถูที่เขาเข้ารูปเสร็จเนี่ย เจ้าของเขาก็ทราบว่าหลวงปู่โตเราเนี่ยสร้าง พระสมเด็จด้วยมวลสารเราเนี่ยก็นำมาเป็นมวลสารนะ ดังนั้นจึง จึงมี จึงมีเจตนาที่ที่บริสุทธิ์อยู่แล้วที่จะนำมาถวาย ยิ่งมาสร้างเป็นสมเด็จโอ้โหความขลังความศักดิ์สิทธิ์ก็ก็มี ที่มาเป็นแบบนั้นนะเพื่อนสมาชิก เราเราเห็นไม่ค่อยเยอะหรอกครับมีนะมี แต่ว่าสายกลุ่มพาณิชย์เขาก็จะ ไม่ไม่ค่อยใส่ใจไม่ค่อยให้คุณค่านะแล้วก็ไม่ไม่ซื้อหากัน เขาก็จะมีพิมพ์นะมีทรงมีองค์ ที่เขาต้องการอยู่ก็จะไปตามนั้นอันนี้เราไม่ว่ากันนะเพื่อนสมาชิกเนี่ย เราดู ดูความเก่าเห็นไหมครับดูความเก่าดูความงามดูความเป็นธรรมชาติ พ่อใหญ่มหาจะดูความเก่านะเมื่อเก่าผ่านธรรมชาติ มาเต็มเลยเนี่ยเรารู้ว่าเก่าสองร้อยปีเก่าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบปีเก่าหนึ่งร้อยห้าสิบปีเนี่ยเรารู้ความเก่าแล้วเราก็มารู้ว่าเออ ธรรมชาติมัน balance กันนะนะ มันมันไม่ใช่ไปตกแต่งไปอบไปทอดไปแช่ไปเวฟไปหมักไปตากมานะไม่ใช่ไม่ใช่แบบนั้นเราดูออกนะ เมื่อความเก่าให้ธรรมชาติให้ก็มาดูมวลสารนะ เรารู้ว่ามวลสารของวัดระฆังเนี่ยจะต้องมีแบบไหนบ้าง เมื่อมวลสารผ่านสุดท้ายพ่อใหญ่มหาจะมาดูพิมพ์ พิมพ์ก็ต้องเป็นพิมพ์แบบไหนนะเพื่อนสมาชิก พ่อใหญ่มหาจะดูสี่อย่างนี้ <coughs> เดี๋ยวเรามาดูมาดูด้าน ด้านข้าง เพื่อนสมาชิกดูด้านหน้าแล้วมาดูด้านข้างเนี่ยพ่อใหญ่มหาชอบนะ โดยส่วนตัวจะชอบพระสมเด็จที่มีวรรณะอย่างเงี้ยเพื่อนสมาชิก ที่มีสีเหมือนสีดินนะเหมือนสีดินดิบ คือเขาจะแบบหมองคล้ำดำ เขาจะไม่แดงไม่เหลืองหรือถ้าจะแดงหรือถ้าจะเหลืองเราต้องรู้ว่ามวลสารของพระสมเด็จองค์นั้นๆนะประกอบด้วยอะไรนะ ถ้าดูเป็นเราจะแยกจาก พระเจได้เลยนะ เนี่ย เนี่ยเพื่อนสมาชิกดูดูมวลสารโอ้เหมือนโบราณบางท่านยังบอกว่าเหมือนกำแพงนะ เหมือนกำแพงวัดเป็นร้อยปีนะ ตากแดดตากฝนตากลมเนี่ย เขาก็จะเกิดเป็นลักษณะ เป็นกำแพงที่แบบเก่าๆนะเนี่ย ปูนเก่าๆกำแพงเก่าๆที่ขึ้นราขึ้นเชื้อราแล้วนะ เหมือนกันเลยนะเพื่อนสมาชิกดูเห็นไหมครับดูองค์นี้นะ ดูองค์นี้ดูความงามของท่านนะ เนี่ยดูความงามของท่านแบบสวยงาม โดย โดยภาพรวมพ่อใหญ่มหาก็จะชอบแบบนี้นะ ชอบ ชอบที่จะสะสม พระสมเด็จนะ ดูดูความงามของท่านนะโอ้โห ความงามที่เป็นธรรมชาตินะเพื่อนสมาชิกนี่ เรียกว่าความงามที่เป็นธรรมชาติ ดูเพื่อนๆดูเนื้อเขานะเห็นไหมครับนี่ เนื้อพระสมเด็จเห็นไหมครับ ต้องแบบนี้นะเพื่อนสมาชิก พระเก่านะ ทันยุค ทันยุคแน่นอนนะ ยุคสมเด็จโตก็เป็นสามยุคดังที่พ่อใหญ่มหาได้กล่าวไว้แล้วเนี่ย ถ้าเพื่อนสมาชิกเห็นอย่างเงี้ยเก็บได้เลยนะครับ สะสมไว้เลย แล้วมาศึกษาทีหลังสมเด็จบางองค์เนี่ยเรา วันหนึ่งเราตัดสินไม่ได้นะวันวันสองวันยังไม่รู้เลยเป็นเดือนก็มีนะ บางครั้งเป็นเดือนยังไม่รู้ตัดสินไม่ได้เป็นปีก็ยังไม่รู้อีกนะตัดสินไม่ได้ ผ่านไปเป็นครึ่งปีเป็นปีนะเป็นสองปีเราค่อยมาศึกษาเราค่อยมาพิจารณาใหม่เราจึงรู้ว่าโอ้องค์เนี้ย ใช่แน่นอน เรามองข้ามอะไรไปบางอย่างเราไม่ได้สังเกตนะ เมื่อเมื่อมีโอกาสเห็นไหมครับเมื่อมีโอกาสเราเรามาสัมผัส เรามามองเรามาส่องใหม่เราค่อยเห็นนะ เพื่อนสมาชิกเนี่ยพ่อใหญ่มหา ผ่านจุดนี้มาแล้วนะนี่ จึงนำมาบอก นำมากล่าวนะนำมาแลกเปลี่ยนประสบการณ์กัน ขอให้เพื่อนสมาชิกทุกท่าน โชคดีนะครับสวัสดีครับ